ปิดท้ายนะเกมถัดไปเกมสุดท้ายนะครับห้าทุ่มพอดีเปี้ย มาครับคุณไมเกซี่สีเหลืองนะฮะเป็นอิรักนะครับขยับมาตรงกลางตรงนี้สีเขียวนะฮะ ไอ สองเกมเป็นอิรักเช่นเดียวกัน ด้านล่างสุดตรงนี้สีชมพูครับคุณดูมเป็น yuri นะฮะ ฝั่งขวาตรงนี้ สีส้มนะเป็น yuri เช่นเดียวกันครับหัวหน้าหย่องครับ ด้านบนตรงกลางตรงนี้เดเลียสเป็นฝรั่งเศสแล้วก็ ข้างบนสุดเลยนะอันเดรียวเป็นอิรักครับ
เธอเธอปิดบราวนี่ให้หน่อย
เอาเฮ้ย เวรกรรมละโฆษณาค้าง มีอะไรไปต่อว่าน้องลักกี้เลยนะครับไม่เกี่ยวผมนะครับ
<laughs>
อุ้ยกัดคอเรียบร้อยด้านบนวิ่งสวนกันอยู่แล้วยังไงโอ้ยโดนหมดครับหมาไมเกซี่ดูกว่าครับกินเบลนี่มาครับ อืม แล้วโอ้โหโดนครับกลางดูครับวิ่งสวนแรกกันอยู่สุดท้ายกลายเป็น ไอ สองเกมครับโอ้น้องหมาของทั้งสองทีมตรงกลางนี่ ฝั่งซ้ายนี่ทำได้ดีทั้งคู่ครับ ดูครับดูครับโอ้โหยังอุตส่าห์วิ่งเลาะรูเล็กๆมาได้ แล้วยังไงต่อวิ่งมาเห็นหมดแล้วครับ ไอ สองเกมทำได้ดีครับ ด้านบนตรงนี้ อันเดรียวน้องเอสยังพยายามมาให้ได้ยังพยายามมาให้ได้แล้วได้ไหมไปแล้วครับวิ่งตามตูดกันโอ้โหไม่ทันละ อุ้ย sentry ตรงไหนทำไมมี sentry ยิงอ้ออยู่นี่ครับ เดี๋ยวดูครับ <coughs> ต้องเอาแมงมุมไปเคลียร์ครับ มาครับ แมงมุมของไอสองเกมเข้าไหมเข้าไปแล้วครับโอ้เกินคุ้มครับชุดนี้ ต้องยิงทิ้งเลยครับ อือหือ แล้วสีเหลืองไมเกซี่วิ่งเข้าไปชุดนี้ไม่น่าดีครับไม่น่าจะดีครับโดนอยู่ รถถังสองคัน รถถังสองคันแต่ไม่มีคนเขามีคนมาด้วย โอ้ดูคุณจะจะไอหัวหน้าหยอง ด้านบนตรงนี้น้องเอส มาพร้อมคนมาพร้อมรถถังครับดูครับ โอ้โหแล้วดูเดเลียสครับ ส่งแคนนอนมาคุมพื้นที่ตรงกลาง แล้วตรงนี้โดนอยู่ โอ้ไม่น่าจะไหวครับ น่าจะจบเร็วครับลักกี้เตรียมตัวครับล้างไม้ล้างมือซะเลิกกินซะเลิกกินเลิกกิน ดูครับ โดนอยู่ครับ ดูมก็เอาคืนเหมือนกันยิงพีระมิดทิ้งไปก่อนหนึ่ง แล้วด้านบนนี้พยายามรวมตัวกันมาครับทั้ง อาร์ เอ สอง แล้วก็คุณไมเกซี่ โอ้จะโดนลุมครับน้องเอสวิ่งเข้าไปชุดนี้ไม่ดีแน่ครับต้องถอยก่อนหรือเปล่า นั่นแหละครับโดนครับโดนครับคันนี้ไม่ไปกับเพื่อน โดดเดี่ยวคุณน่ารักเลย เดี๋ยวต้องดูว่าทางด้านของ เดเลียสเนี่ยจะทำยังไงครับ เดี๋ยวดูครับ อุ้ย โดนเจาะด้านบนมาครับ อาร์ เอ สองเกม โอ้ cannon มาช่วยเลย cannon มาช่วยเลย โอ้โห ยิงไส้แตกชุดนี้ ดูครับ ดูครับ cannon มาชุดนี้ ดูครับ แล้วจะเจาะเข้ามาด้านหลังตรงนี้ครับ คุณ อาร์ เอ สองเกมสีเขียว โดนยิงทิ้งหมด โดนยิงทิ้งหมดหรือเปล่า บอกเลย นั่นแหละครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ดูแล้วคงต้องมาด้านบนอย่างเดียว ต่อ cannon ไว้ข้างบนเลยโอ้ย ดูการต่อ cannon ของแกครับ แล้วดูครับ หัวหน้าหยองมาช่วยยกอีกต่างหาก โอ้แบบนี้มันหนักเหลือเกินครับ ไม่น่าจะไหวแล้วครับชุดนี้ ดูครับ ยิงอย่างไกล ยิงไกลจริงหรือเปล่าครับ นี่แหละครับ super cannon อยู่ด้านบนได้เปรียบมากๆ super cannon super cannon ครับ ดูครับ โอ้โห ชุดนี้หนักเลยครับ ไปแล้วครับ โดนยกคืน โดนยกคืนแล้วพยายามจะต่อ cannon เข้ามาอีกชุดหนึ่งชุดนี้หนักเลย จะไหวไหมครับเนี่ย ดูครับ โอ้ย ดูครับ จะต่อ cannon ไปอีกชุดหนึ่งครับ แล้วด้านบนน้องเอสเคลียร์มาหมดแล้วครับ ตรงกลางนี่โดนเดเลียส กับหัวหน้าหย่องครับ มาบุกพร้อมๆกันเลยครับ ดูครับ โอ้ฟอร์มการเล่นแบบนี้ ลักกี้จะไหวไหมเนี่ย อืม ยกมาแล้ว ยิง แต่ไม่มีต่อต้านอากาศยานนะฮะเนี่ยครับโอ้ยแรงครับโอ้แรงมากครับ เชียร์การเดียน แล้วดูครับใช้ cannon ยิงครับ ใช้ cannon ยิง โอ้โหน้องเอสโดนแมงมุมเข้า ต้องยิงทิ้งไว้ก่อนนั่นนะครับ แล้วตรงนี้ cannon ยิงโอ้โหยิงไส้แตกหมดนะครับ cannon อืม ปืนใหญ่ cannon ครับ Grand Cannon แรงมากครับ ดูครับ สายบนนี้ก็โอ้โหเอาคนมากับรถถังยิงกระจายเลยครับ ดูครับหนักเอาการ ไม่น่าไหวครับดูสถานการณ์แต่สีชมพูทำไมนิ่งๆครับ โอ้สีชมพูไปเอารถแร่ไปบุกหมดแล้วครับ รถถงรถถังไม่ไปบุกครับคุณดูม โอ้เกมนี้เล่นไม่ออกเลยครับ เจอหัวหน้าหยองเดเลียสแล้วก็ อันเดรียวครับ อันเดรียวนี่ว่าที่แชมป์ทัวร์นาเมนต์สองสองด้วยนะครับ อือหือ ฟอร์มดุเลยครับแบบนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าที่แชมป์ปะเขาเป็นแชมป์ปะ
เออแชมป์เลยครับอืม
อ๋อยังไม่ชนะใครเลยอ่ะวันเนี้ย
โอ้โหดูครับ สีเหลืองพยายามจะสู้ด้วย คนครับ แล้วน้องเอสนี่ดูครับโผล่เข้าไปด้วยคนกับรถถังแบบนี้ ก็ไม่น่าจะไหวแล้วครับ ดูครับ ต้องยอมครับ สีเหลืองว่าไง ไมเกซี่ สีเหลืองเรียบร้อยครับยอมครับ หกนาทีสามสิบสองวินาทีครับทีมชุดใหญ่ไฟกระพริบชุดนี้